นโมมิพุธตเตจะสารตะยัตธรรมมิกาเตจปาสิทธิปาสิทวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจาจตุโลกะคัมภีรักกะาสมุทา ผู้ตุงขังขาา้าจะสารมพัยใจยาปาสสีที่าวันตุเตะใจยาใัยาทอรรณีทอราณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใัยาขะคนละตนละนีไซสนิไรใสเสนนเมรุราชจะพน นรดิชัยยชัยคัมำพีประสมพีนาเขนทานาขีปีสัตย์ะพูตากาลีชัยยชัยตุนนิมิตาโรธีชัยยชัยสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยยชัยวรุณ นโมุคาสาตราชัยยะชัยยะจมปาพิณาคากุลกคันทกชัยยะชัยยะกัสยาพลนาตุรงสุกราภูชมสีหาปียคาทีปะชัยยะชัยยะวรุณนโมุคาญาตราชิตาคีตาเสนนาฮรี ปุณาสุทินโอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาทีวิชัยยชัยยทอระนีตาเลสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอระนีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังกรารัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายา เขชยาชยารักขาเสสุรภูชาเตชาชยาชยาพรหมินทาคขานาชยาชยาราชาธิราชศักชัยชยาชยาปทาวิงสัพพังชยาชยาอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยมะเหสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยชัยพรหมมาสุรักโคชัยยชัยนาโควิรุณหาโควิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจเวเณไตโยจักเวโร วารุโนปิจาอาภิวายโยจปาจุนโหกุมาโรทัทรัาโกอัททะระสะมหาเทวาสิทพิตาปัสสัตถายโยอิสิโนสาวกะสัพพะชัยยราโมภาวันตุเตชัยยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยากังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสดทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธาเตเชนะโหตุเตชัยามังคาลังชัยโยปิพุทธัสสิริมาโตอายังมารัสสากะปา Bimato para jayo ukho samyam po timande pamu bita caya tata pramaka na mahesino cayo bimato para jayo. Uko sayam po, Ditahacayatata man nehe pamuk, di tahachay yathata, intakanamahisin o chayo, bihiputasasiorim bi อุโคสะยัมโพธิมันเดหะปะโมทิตาชัยยตะทเทวคนมสโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยัมมรสปิมโตปราชโยอุโคสยัม พุทธ eh ิมันเดปโมทิตาชัยยะตะทาสุปันนะคะนามะหิสินชัยโยปิปุทธสสิริมาโตอะยัมะรัสสะจปิมาโตปราชะโยอุโคสะยัมพธิมันเดปโมทิตาชัยยตทา Nah na ka ka na sino -jayo sa siri -mato ayam ma rasa japa bi mato para uko sayam โพธิมันเดปามทิตาชัยะตาธาสารัมภาคนาเมหิสโนชาันโตโพธิยามมเลสะกกายนั่งนันทิวัตทโนเอวังตาวังมิชายโยโหหิชายตสุชายามังคาเล อาภาราทิตาพันลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสาอาพุทธานังอัาขปปโตอาโมติสุนักัตังสุมังคะลังสุปาภาตังสุหุตตังสุขานุสุมุหุโตจะสุยิ ทั้งพระมาจาริสุปัทักกีนั่งกหายกรรมังวาจากรรมังปัทักกีนั่งปัทักกีนั่งมานุกรรมังปนิทิเตหปัทักกีนาปัทักกีนานิกัตตวานลพันตัตเทปทักกิเนเตอัลัต าสุขิตาวิวรุณหาพุทธศสสะสเนอโรคาสุขิตาหโมทัสหะสับเบหียติภิสุนันตุโอนโตเยเทวาอาสมงธาเนอติกาตาธิคายุกาสัทธาหนโุสุขิตาหนโุสัพพัทารัก ขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุคินัสสาสนังยหากากิปัฏธนาเสสัมสัมเมปุเรนตุมนรทายุตกาลปวันสันตุวัสันวัสสาวหคารโฆุปัว เอสังนิวารนตุจสะภะทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยทารหัง